เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่านะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องไฟฟ้าสถิต ซึ่งไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันจะอยู่ในหนังสือแบบเรียนสสวทเล่มที่สี่ หน้าปกจะเป็นประมาณนี้ เราจะเรียนตามหัวข้อไล่ไปเรื่อยๆเลย ก็คือเริ่มจากบทที่ สิบสาม ไฟฟ้าสถิตก่อน หัวข้อนี้บทนี้จะมีหลายหัวข้อตั้งแต่ สิบสามจุดหนึ่ง สิบสามจุดสอง ไปจนถึงหัวข้อสุดท้าย ซึ่งเราก็จะได้เรียนกันครบนะครับ อ่าทีนี้แล้วก็เริ่มจากบทแรกก่อนไฟฟ้าสถิตหัวข้อที่ สิบสามจุดหนึ่ง ไฟฟ้าสถิตเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าซึ่งเกี่ยวข้องกับประจุไฟฟ้า ไฟฟ้าสถิตเราจะมีเราจะวาดแผนผังก่อน mind mapping ก่อนก็คือ หัวข้อแรกจะเป็นหัวข้อประจุไฟฟ้า หัวข้อต่อมาจะเป็นเรื่องแรงระหว่างประจุ หัวข้อต่อมาก็จะมีเรื่องสนามไฟฟ้า ต่อมาก็จะเป็นศักย์ไฟฟ้า แล้วก็จะเป็นตัวเก็บประจุ สุดท้ายจะเป็นหัวข้อการใช้ประโยชน์จากไฟฟ้าสถิต ซึ่งไฟฟ้าสถิตเนี่ย เราจะคิดในเรื่องของประจุไฟฟ้า แล้วก็ไม่มีกระแสไฟฟ้าไหล ถ้าเกิดเราจะเรียนเรื่องไฟกระแสไฟฟ้าไหล เราจะไปเรียนในเรื่องไฟฟ้ากระแสบทที่สิบสี่นะครับ คืออันนี้จะเป็นเหมือนกับ บทเริ่มต้นของไฟฟ้าทั้งหมดก่อน ก็ให้รู้แผนผังคร่าวๆไว้นะครับ อ่ะเริ่มจากหัวข้อแรก สิบสามจุดหนึ่ง จะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติของไฟฟ้า หัวข้อนี้จะบอกถึงว่า คนเราเริ่มศึกษาไฟฟ้าสถิตมาเมื่อตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะว่าคนเราเริ่มสังเกต จากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ตอนแรกเลยเราเห็นฟ้าแลบฟ้าผ่า ซึ่งฟ้าแลบฟ้าผ่าเนี่ยมันก็เกิดจากการเคลื่อนย้ายถ่ายเทระหว่างประจุไฟฟ้า เช่นในเมฆในรูปนี้เมฆก้อนนี้มีประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบ ส่วนพื้นก็มีประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบ ในขณะที่เกิดฟ้าร้องฟ้าแลบหรือฟ้าผ่า มันก็เกิดการถ่ายเทประจุระหว่างกัน เกิดแรงดึงดูดหรือว่าเกิดสนามไฟฟ้าระหว่างกัน ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่นฟ้าแลบฟ้าผ่าขึ้นมา หลักการของฟ้าแลบฟ้าผ่าฟ้าร้องก็คือการถ่ายเทประจุ อ่ะแล้วก็นอกจากนี้นอกจากฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วมันก็ยังมีอีกปรากฏการณ์อีกหลายอย่าง อย่างเช่นการหวีผม หากเราเคยลองหวีผมเมื่อหวีผมเสร็จเราก็เอาหวีไปแตะกับกระดาษเศษกระดาษเล็กๆ เราก็จะพบว่าเศษกระดาษบางชิ้นอาจจะถูกดูดขึ้นมาติดที่หวี ซึ่ง การที่เศษกระดาษถูกดูดขึ้นมาติดที่หวีได้ก็เพราะเกิดแรงทางไฟฟ้า แรงทางไฟฟ้านี้เป็นแรงทางไฟฟ้าที่เกิดจากประจุไฟฟ้าทำให้เศษกระดาษขึ้นมาติดที่หวีได้ นะครับ หรือว่านอกจากนี้บางคนอาจจะเคยเล่นก็เป็นพวก ลูกโป่ง หากเราลองนำลูกโป่งมาถูที่เส้นผมเมื่อถูไปถูมาจะเกิดการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าเกิดเป็นไฟฟ้าสถิตขึ้นมา ลูกโป่งเนี่ยเมื่อเรานำไปแตะที่กระดาษ กระดาษก็อาจจะติดขึ้นมาได้ก็คือเกิดแรงทางไฟฟ้านั่นเองนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
วิธีการสะสมความรู้ หนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอ สอง เตรียมสมุดจดบันทึก
เฮ้ย
เฮ้ยเอาสมุดมาเร็ว
สมุดอยู่ไหนอะสมุด
นี่นี่นี่
สมุด
เอ้ยอยู่นี่
นี่ไง
นี่เจอแล้ว
นี่อยู่นี่เจอแล้ว
สาม ตั้งเวลาดูวิดีโอความรู้อย่างสม่ำเสมอ
กี่โมงดี
อืมสักสิบโมงถึงเที่ยงเลยแล้วกัน
อืมอืม
อืมกำลังดีเลยสองชั่วโมง
สี่ ผ่อนคลาย
เฮ้ยกินกินกิน
ไปกินกันดีกว่า
อร่อย
ห้า ชวนเพื่อนมาโหลดแอป Nestle School
อืมแอปนี้โหลดยัง
ไหน
น่าใช้มากเลย
โหลดแล้วโหลดแล้วใช่แอปสวยมากเลยอ่ะ
อืมในเรื่องกูอะนะ
อืมกดตรงนี้ก่อนนะ
อืม อ๋ออ๋อโอเค
ห้า วิธีการสะสมความรู้อย่าลืมกลับไปทำกันนะคะ
บาย